เมื่อยบ่ <laughs> ดึงดึงดึง นี่กว่าอันนี้เขาตัดเขาโรงงานคือเก่าพี่น้องนี่บักหลายๆหนึ่งมี เอฟ ซี ว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อว่าสิว่าเขาเอา ผ้ามาห่มใส่กล้วยเนาะพี่น้อง <laughs> มีหลายโอ้สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี พี่น้องชาวลาวเฮาและ เอฟ ซี พี่น้องฝั่งไทยคือเก่า วันนี้น้องหลากะสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กะออกงานแต่เช้าแน่พี่น้องประมาณหกโมงอยู่ตอนนี้เนาะ สิพาพี่น้องมาไม้สีกล้วย อุปกรณ์มื้อนี้ก็สิมีน้ำสีกับไม้ทู่ <laughs> เฮาสิมาไม้กกกล้วยเนาะพี่น้องกกกล้วยตัวใดที่เข้าแบบยังสิปะไว้หั้นนะเขายังสิปะไว้หรือว่าสิเฮ็ด อ่าต่อเข้าก็สิให้จงไว้สิไม้ไว้เนาะแล้วก็ตัวใดเข้าบ่ได้ไม้ก็คือตัดถิ่มเลยเนาะพี่น้องน้องหล่าก็ได้รับภาระหน้าที่คือมาไม้กกกล้วยคือเก่าตอนนั้นก็คือไม้กล้วยตอนนี้ก็คือมาไม้กกคือเก่าพี่น้องบรรยากาศยามเช้าอยู่บ้านเฮากะตอนเช้าก็ค่อนข้างฟ้ามืดอยู่เนาะพี่น้องคือสิมีฝนนี่แหละแต่ก็บ่มีฝนจักเทื่อดอกพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบเอ็ดแล้วเนาะพี่น้องจะน้อยก็ฮอดสงกรานต์แล้วเด้อจ้าผู้ใดที่กำลังสิกลับเมื่อบ้านมาเมืองเนาะหรือว่าสิไปหาพ่อแม่ก็ขับรถขับลานระมัดระวังตัวในเด้อพี่น้องเด้อคอยขับคอยไปคอยมาเนาะพี่น้อง สำหรับน้องหลานนี่ก็สิพาพี่น้องมารีวิวสวนกล้วยคือเก่าพี่น้องอ่ะโอเคน้องหลานสิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนกล้วยจีนคือเก่าไปนำกันเลย นี่กล้วยอันนี้เขาตัดเขาโรงงานคือเก่าพี่น้องนี่บักหลายๆหนึ่ง มี เอฟ ซี ว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อว่าสิว่าเขาเอา ผ้ามาห่มใส่กล้วยเนาะพี่น้อง <laughs> มีหลายสั้นได้พี่น้องนี่อยู่ทางในนี่จะมีโพมอีกพี่น้องมีโพมแล้วก็มีนี่ก็มีเสื้อสีขาวแล้วก็มีเจียแล้วก็มีแพรอยู่นอกอีกมีทุงหั่นนะพี่น้องเขาห่อไว้เขาห่อไว้บ่ให้กล้วยมันถึกแมลงเนาะแล้วก็บ่ให้ถึกฝนถึกน้ำเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาย่านกล้วยเขาบ่งามเนาะ เขาสิหุ้มไว้ห่อไว้พี่น้องแล้วเขาโหงามมันจังสิงามมันจังสิเขียวเนาะคันว่ามันถึกแดดกล้วยเขาเพราะว่า กล้วยเขานี่นี่เด้มันถึกแดดมันบ่คักนี่มันก็สิออกเป็นแบบนี้ มันสีดำเนาะแถวหัวแถวหยังมันสีดำมันบ่งามเพราะว่ากล้วยเขามันถืออ่าน้ำยาโดยเฉพาะธาตุเคมีโดยเฉพาะหั่นนะคันถึกแดดร้ายก็มันสิไหม้เนาะพี่น้องก็คือกับเฮาทาทาผิวหั่นแหละมันมีสารร้ายก็ไหม้เนาะเวลาเฮาออกแดดหั่นนะ <laughs> นี่อันนี้ก็เป็นกล้วยเขางามขนาดเลยนะพี่น้อง แล้วก็สิเป็นส่วนกล้วยนี่สิอนามัยเขาให้สิมาไม้กกกล้วยแบบนี้แหละพี่น้องกกกล้วยตัวใดที่เขาเอาเฮาก็ไม้ไว้เนาะ เฮาเอาน้ำสีทาใส่คันตัวใดที่ว่าบ่เอาแล้วเขาก็บ่ได้ทาน้ำสีใส่เลยแล้วก็ตัดถิ่มเลยเนาะทุกคนนี่แถวนั้นเขาอนามัยเบิดอะไดยังแถวนี้ อันนี้จะเป็นเบอร์สอง นี่ นี่ทุกคน เดี๋ยวเขากับอนามัยมันก็สิเกลี้ยงเบิดบัดนี้พี่น้องมันแต่มันแปนแอนแตนเลยบัดนี้พี่น้องเฮ็ดเวียกก็สิแดดแน่ ช่วงนี้เฮาก็ มาเฮ็ดเวียกช่วงสงกรานต์เนาะพี่น้องช่วง สิเข้าสงกรานต์น่ะเด้อเฮาสิมาเฮ็ดเวียกนี่เพราะว่าเดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็สิพักเวียกพักงานแหละสิลงไร่ลงสวนแหละเนาะบัดนี้ ตอนนี้ก็ยังมีเวลามาหาเงินอยู่บัดนั้นลงไร่ลงสวนแล้วบัดนี้พี่น้อง นี่สวนกล้วยจีนเนาะพี่น้อง อยู่ที่แขวงอัตตปือเด้อสวนกล้วยจีนตัวนี้พี่น้องอยู่เมืองชานไชแขวงอัตตปือเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า นี่เขาก็เริ่มตัดหัวตัดหางมันแน่แหละพี่น้องวันนั้นเขาก็สิมาซับลูกมันได้ อันได้กล้วยตัวใดที่เขาเอาเขาก็สิไม้แบบนี้ใส่น้ำสีไม้ใส่ นี่ทุกคนตัวนี้เขาเอาเขายังสิสืบต่อให้มันใหญ่ ไม่บ่ยากเนาะพี่น้องวันนั้นเขาก็สิเร่งปุ๋ยเร่งหยังก็ใหญ่เลย ไปไปเฮ็ดเวียกกัน ไว้อังดังเลย เหนื่อย โอ้ <laughs> ถ่ายวิดีโอเออ อืม ได้ <laughs> หลายโพส รู้ อ่ะ พอดีเนี่ยคักเนาะ อยู่น้ำจีนก็สิยากแม่เนาะบ่คืออัน เออนี่แหละครับไปพุ่นแล้วไปดึงท่อ <laughs> ก้อยก็สิเบิดแน่แหละบ่ค่อยมีก้อยให้ไม้ดอกพี่น้องแต่ว่าสิเลาะเบิ่งนี่ก้อยก็สิมีประมาณนี้แหละ อันนี้กกตัวนี้เขาก็สิเริ่มสิตัดกกตัวนี้ทิ่มบัดนี้ เพราะว่าเขาตัดกล้วยแล้วเด้มันเบิดแล้ว กล้วยไก่เบิดแล้วนี่เขาตัดจนเบิดแล้วบ่มีฮอดกล้วยสิไม้แต่ว่าเขายังให้เลาะอยู่เนาะ เลาะหากล้วยจ้าอัง ดึงท่อเด้อ ไป สิมารีวิวสวนกล้วย กล้วยที่เขาเฮ็ดในกะโอ๊ตหนึ่งปีซื่อๆได้เขาปลูกกล้วยเขาเริ่มปลูกแต่ว่าเขาได้รับผลความว่ามันหลายเนาะเขาล้างกล้วยเขาอันนั้นล้างกล้วยเข้าโรงงานจนว่าเดือนสองเดือนสองเดือนสามเดือนยังบ่ทันเบิดกล้วยหลายโพด แต่ว่าอันนี้ก็เริ่มเบิดแน่แหละบ่ค่อยมีกล้วยดอก นี่มันสิมีอยู่กกหนึ่งสองกกนี่แหละเครือหนึ่งลมเย็นโซยโซยไม้กล้วยบ่ได้เลยไม่มีกล้วยเลยกล้วยห่าง <laughs> ลมเย็นโซยมากดูสิไม่มีกล้วยให้เราไม้เลยท้องท้องแทงกล้วยห่างเมื่อยบ่ <laughs> ดึงดึงดึง <laughs> แบกเองบ่เดี๋ยวนี้ยายเองบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> น้องเลไปเกโอ้ยนี่อากาศเบิ่งไหมมันสิไหม้อันนี้อันนี้ขนาดเฮาอยู่เมืองนี้เลยทุกคนเพราะว่าเขาบ่ให้กล้วยเขามันอันนี้เนาะเขาบ่อยากให้กล้วยเขามันแดดมันถึกแดดเขาก็เลยกางผ้ากันแสงไว้ไม่ใช่เราทำดูกล้วยตกดังไว้เสียนไอ้ราเจนี่เขากำลังมาใส่กันแสงไว้นะทุกคนมันฮ้อนหลายเบิ่งไหมอากาศทางนอกป๊าดพี่โทมันไหม้แล้วจ้าทุกคนมันไหม้แล้วเนาะดูเฮ็ดเวียกมื้อนี้สองคนเด้อพี่น้องเฮ็ดเวียกในล็อกนี่มีแต่สองคนสามกับหัวหน้าจีนเฮานี่กล้วยความมันละอันนี้เข้าแบกตอนเช้าได้หลายขนาดเลยตอนเช้าเนี่ยเขาสิได้คือสิหลายแฮงเขาแบกส่วนเบอร์สองเนาะส่วนที่เฮาไม้ไว้นี่แหละจะเบิ่งนี่เฮาไม้กล้วยหน่อยใหญ่อยู่แต่เดี๋ยวนี้นี่หน่อยใหญ่ก็เอาเลยเอาเบิดไปแหละเพราะว่ามันสิเบิดสวนน่ะเด้มันสิเริ่มเบิดแล้วเดี๋ยวเราสิพาทุกคนมารีวิวสวนยามแลงๆสิพาทุกคนมาเบิ่งโรงงานต่อพี่น้องตอนนี้ก็พาทุกคนมาเบิ่งแดดอยู่นี่แหละญาติ เอฟ ซี บ่เคยเห็นแดด <laughs> ญาติ เอฟ ซี บ่เคยเห็นแดดประเทศลาวหั่นนะประเทศลาวมันโคตรฮ้อนเลยพี่น้องฮ้อนหลายเพราะเดี๋ยวนี้นี่ เริ่มสิบ่มีกกใหม่แล้วเนาะเขาตัดจนสิเบิดแล้ว สมือนี้แฮงเข้าห้ามักจองอีกพี่น้อง มี เอฟ ซี คนหนึงแล้วถามว่ามักจองคือหยังเนาะพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้าคันว่าได้มักจองน้องหลาสิ ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะว่าสิรีวิวมักจองคือหยังเป็นแบบใดคันอธิบายก็คือแบบบ่ค่อยเข้าใจปานใดหั้นนะเดี๋ยวน้องหลาสิรีวิวให้ แต่ตอนนี้น้องหลาก็สิพาทุกคนมา สวนกล้วยนี่แหละอู้ยอย่าเบิ่งติพี่น้องเอ้ย ความมันแดดเนาะกล้วยจนมันอันนี่แหละจนมันใหม่แล้วนี่ ไปไปเฮ็ดเวียกวันนี้พี่น้องฮ้อนหลาย คืออะไรไข่ย่อย ทุกคนนี่คือเฮาสิย่างเลาะเฮ็ดเวียก มันบ่มีฮอดกล้วยเลย เฮาก็เฮ็ดแบบนี้แหละย่างเลาะ มันก็สิหกสิเหือแหน่ทุกคนแต่เฮาก็ระวังแต่ย้านแต่งูเนาะ นี่ สี่โมงยังฮ้อน โคตรแดดเลย เขาตัดจนเบิดแล้วกว่านี่มันลมตะพึดตะพือแล้วจ้า ป้าด ลูกมันความหลายเดี๋ยวเขาก็สิสับลูกมันออกเบิดนี่แหละ เออติโท ร้อนจัง ฮ้อนได้ บ่มีกล้วยแล้วเด้อเบิดแล้วเด้อทุกคน น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วจ้ะ เก้าเลยมา <laughs> แทง <laughs> เมื่อยบ่
บ่บ่เมื่อย
<laughs> มีแหง <laughs> อ้า ควายเข้าโรงงานค่ะทุกคน โอ้ เยอะมาก โอ้ ว้าว หลายขนาดเลย ปาดวิ่งอย่างแรง เอา